สวัสดีคนด้วยครับอยู่นะครับไอมาสครับก็ พบกันกับเกมบีดแบบนี้นะครับก็คงหนีไม่พ้น กาชาครับ วันนี้นะครับก็มีกาชาเป็นกาชานิยายนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วสิว่าเป็นรอบที่เท่าไหร่ของนิยายนะครับ แต่ว่า คือตัวในตู้มันค่อนข้างเท่นะครับ ผมบอกตรงๆเลย แล้วแบบคือ แต่ผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ของอุราฮาระตรงข้างหลังมันเท่าไหร่นะมันเป็นมืออ่ะ นี่แล้วในตู้นี้นะก็จะมีตัวของ ตัวอันนี้เป็นตัวที่ผมไม่มีนะเป็นเคมปาจิแล้วก็ ถ้าได้นอยโทล่ามาสักตัวหนึ่งหรือแบบได้มาสักสองตัวนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับก็ถ้าได้ยินเสียงแบบ เสียงฟ้าร้องอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีที่บ้านฝนใกล้ตกนะผมแบบ พอดีตอน2 โมงมันอัปเดตปุ๊บผมก็เลยมากดเลยก็เลยมาอัดคลิปเลยนะกลัวจะไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าเดี๋ยวกลัว ฟ้าร้องฟ้าผ่าไฟดับนะครับ ผมว่า step แรกแม่งยังไงก็ทองว่ะ นะครับ ผมเท่าที่ผมไป ดูความสามารถของ2ตัวนี้นะ มันก็ไม่ได้แบบ top tier อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็โอเคแหละนะแต่ถ้าสำหรับตัวผมนะผมอยากได้มาเพราะว่าอยากสะสมมากกว่านะครับอยากเอามาแบบ เอาไว้ประดับคลังอะไรทองอีกละ ผมอยากจะพูดอะไรอย่างหนึ่งมีเดี๋ยวหาอะไรล้างซวยก่อนดีไหมไม่มีอ่ะ โอเคนะผมอยากจะพูดอะไรผมมีความรู้สึกนะว่าตั้งแต่ผมเปิดตู้กาชา Burn the Witch ไปรอบก่อนอ่ะผมรู้สึกว่า ปฏิเสธของโอริฮิเมะออกมาน้อยมากเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว5 ดาวสองตัว ตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่อุราฮาระกับ ชินจิแน่นอน โอเคก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะเพราะว่า เคมปาจิตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ถือว่าเอามาฟาร์มเพชรละกัน มันมีอีกตัวนึงอ่ะไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่อ่ะ
思い出せ、お前の居場所を。
สัตว์ หลุด ไปข้าม แต่แบบ แต่ถ้าว่ากันตามจริงนะ น้อยมากที่ซึกิชิมะจะออกนะครับ ผมอยากได้นอยโทล่าอีกสักตัว ผมลืมบอกไปนะว่าผมจะเปิดแค่10 step เท่านั้นนะสำหรับตู้นี้นะ เพราะว่ามันก็ส่วนใหญ่มันก็มีหมดแล้วอ่ะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าตอนกลางเดือนจะเป็นอะไรนะครับ ผมว่ากลางเดือนน่าจะเป็นเทศกาลนะครับ น่าจะเป็นตัวที่ไม่ใช่แบบนิยายหรืออะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเท่าที่ผมเดานะ ลุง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  ไม่มีปฏิเสธ มา การันตี 5 ดาว ไฮไลท์ 1 ตัว แค่ตัวเดียวเองเหรอ มีสัก3ตัวงี้ได้ไหมแบบเปิดโชว์ไปเลยว่าแบบดวงดีขนาดไหนอะ รู้สึกสิ้นหวังว่ะ ไออันนั้นน่ะอารันคา อาโลนิโล เฮ้ยมันต้องมีอีกดิ เดี๋ยวผมขอแบบเคร่งเครียดแป๊บนะ เฮ้ย10 step อะขอแบบแค่2ตัวเองนะเว้ย นิยายมาแค่2ตัวเองนะเว้ยมันต้องออกคู่ดิ
ウェコムンゴには闇が静かに。
เป็นอารันคาสักคนเนี่ยเสียง หลุด2แล้วนะแต่ฮาริเบลตัวนี้ผมยังไม่มีนะก็โอเคนะก็ถือว่าโชคดีไปถ้าจำไม่ผิดฮาริเบลตัวนี้ดาวแดงไหมวะ ช่างเถิดนะครับ ไหนเราไปดูในตู้หน่อยสิถ้าจำไม่ผิดตู้นี้มันหลุด rate 1.5 นะครับ ใช่ไหมใช่ไหม ยังไงโอกาสหลุด rate 1.5 แต่โอกาสออก5ดาวไฮไลท์อ่ะก็ 4.5 นะมันก็ไม่ได้แย่นะครับผมอยากได้นอยโทล่าซ้ำอีกสักตัวแล้วก็เป็นตัวใหม่นะแค่นี้แหละเราไม่ต้องการอะไรแล้วเพราะเคนปาจิเราก็ได้มาแล้ว โอเคนะไปกันต่อเลย ผมลืมคำนวณว่า10 step มันใช้กี่เม็ดผมว่าน่าจะประมาณ 2,200 เม็ดมั้งนะครับ ลุงไม่มีปฏิเสธ เฮ้ยนานๆเราได้เปิดกาชานะเว้ยเอาแบบให้มัน เร้าใจหน่อยดิตัวอย่างเบิร์นเดอะวิทดิเบิร์นเดอะวิทนี่ผมโดนไปเท่าไหร่วะ ผมจำไม่ได้จริงนะครับ ชินจิอุราฮาระชินจิอุราฮาระ สัตว์ เอ้ย มีหวังไม่มีหวังวะ ผมรู้สึกแซดว่ะ เฮ้ย มานะครับ step ที่8ผมว่ายังไงก็ทองว่ะ step เนี้ย เชื่อผมไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยความหวังความหวังความ
この世のどこにもねえよ。
อุลาฮันละไม่ใช่
逃げ場な。
ตอนแรกนึกว่าเป็นเคียวราคุนะครับแต่ สตาร์ค
私はただ備え
ชินจิ
だけっすよ。
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
この可能性のために。
ชินไออุราฮาระเออ ไอ้ วิลลี่เกิด
死にたいと言っても無理やりでも生かし続けるのが
ชินจิ
僕の信念だ。
อ๋อ พอดีตะกี้ผม
ソウルソサエティを存続させるのが僕たちの仕事だからな。
บาลาไม่ใช่ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นบาลากันนะครับ แต่ลืมไปว่าบาลากันไม่มีในตู้นี้ เฮ้ย ผมขออนุญาตแคปจอแป๊บนะครับ เฮ้ย เอาจริงๆนะตั้งแต่ผมเล่นมาหลังๆมาเนี่ยผมไม่เคยแบบ5ดาวออกในรอบออกใน10รอบอ่ะ4ตัวเลยนะส่วนใหญ่ก็ออก3บ้าง2บ้างอะไรประมาณนี้แต่ มันเยี่ยมเหลือชินจิตัวเดียวนะครับเราเหลืออีก2 step ใช่ไหม step อีก250เพชรผมก็น่าจะเหลืออีก 4,000 นะครับ ชินจิอ่ะผมอยากได้เพราะมันเท่นะครับผมเห็นเหรอ การออกแบบอ่ะมันเท่ดีนะสำหรับตัวชินจินะครับ เฮ้ย อิโนเอะอยู่ข้างผม สัตว์ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมี5ดาวอีกไหม ถ้าจำไม่ผิดตู้ก่อนจะมาเป็นตู้นี้นะครับน่าจะเป็นตู้ของ ชูเฮนะครับที่มีชูเฮนะครับแต่ผมไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่า คือแต่ไออลันคา3ตัวนั้นผมก็ยังไม่มีนะแต่ก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับเก็บไว้ให้ตัวที่อยู่ใน ตู้ใหม่ๆดีกว่า ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วล่ะ เฮ้ยเอาจากใจผมตอนนี้เลยนะผมอยากต่อไปประมาณ step ที่แบบ อยากต่อไป step 15นะครับ คือจริงๆตัวมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะเท่าที่อ่านแต่ว่า ก็อยากเก็บไว้นะครับเพราะว่าเผื่อมันวนกลับมาไงเราก็จะไม่ต้องได้แบบ มาเปิดมันอีก ฟังเสียง
さて、一番強え
กิมจอปะ
ドイツ。
เอ้ยไม่ในตู้นี้ไม่มีกิมจอ คือบางครั้งผมก็ฟังเสียงเอานะว่าแบบเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ย ผมเหลือ 4,000 ใช่ไหม แบบสักครู่นะครับสักครู่ ถ้าอีก5 step ใช้เท่าไหร่วะ อีก5 step ใช้750 750ประมาณ 1,100 ป่ะอันนี้ผมคำนวณ แบบไม่ได้จริงจังอะไรมากนะเรา เพื่อชินจิ พวกคุณว่าสีลุงปะ ผมก็คิดงั้นแหละ
死にたいと言っても無理やりでも。
พี่ชายของฮานาทาโร่นะครับ
アランカル。
คุณว่ามีตัวอื่นอีกไหม ผมจะ skip ยาวๆเลยนะครับ หมด เอ้ยอยู่ดีๆก็เข้าสู่โหมดซีเรียส ไอพี่ชาย ฮานาทาโร่อ่ะผม จำได้ผมเกินมาแล้วนะครับ ผมเกินแบบเขาเรียกว่ายังไงดีเกินที่มันแบบ เกิน 5/5 แล้วนะครับสำหรับพี่ชายของฮานาทาโร่ อันนี้ทอง เฮ้ยตอนเนี้ยผมใจสั่นแล้วนะว่าแบบ จะโดนไปกี่ step นะครับ คือตอนตู้ปู่อ่ะตอนตู้ของปู่แล้วก็เป็นจูชิโร่นะครับลุงอีกแล้วอ่ะ อันนี้ step ที่12
さて。
โอ้ เคมปาจิ 3/5 หมด skip แม่ง เคมปาจิ 3/5 3/5 หรือ 4/5 แล้ววะ มานะครับ step ที่14ผมว่า step นี้ยังแม่งยังไงก็ทอง นอยโทล่าไม่ออกเลยอะ มานะครับ รอบสุดท้าย สาธุขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้ได้ขอให้โดน ตอนนี้เราได้อุราฮาระมา1ขอแบบ5ดาวสัก2ตัวเงี้ย
切り刻んだ雑魚なんざいちいち覚えちゃい
เออ ไอ้ ผมนึกว่าตัวอื่นไง
天才。
ก็ไม่ได้แย่นะสคริปต์เลยแล้วกันนะผมว่านะจะไม่มีตัวหลังตู้แล้วนะ อยากต่อจังเลย อยากต่อจังเลยอ่ะชินจิมันเท่ไหมอ่ะ ทดลองเอ้ยไม่ใช่อยากไหนๆก็มาก็ได้ไม่ต้องทดลองก็ได้นะเพราะผมเล่นตัวอะไรผมก็เล่นออโต้หมดเลยนะ แต่ว่ายังไงดีล่ะมันเท่นะ แต่ถ้าเราเปิดตู้นี้แล้วเราไปเจอกลางเดือนที่เป็นนิยายนี่เราไตห่าเลยนะ นะครับ อันเนี้ยจะเป็นความรู้สึกแบบส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับที่แบบ ที่แบบอยากได้
見ろ、これが僕の導き出した答えだ。
มัน อิโนเอะเนาะมัน5ดาวตัวเดียวเองนะครับ แม้ฉันจะไม่เหลือเพชร ไว้เปิดกลางเดือนหรือสิ้นเดือน ฉันก็จะไม่รู้ไม่ชี้ เพราะฉันต้องการ ทำไมตอนผมเปิดตู้ปู่แล้วผมไม่ทุ่มทุนอย่างนี้บ้างวะ ออกมา ลุงฉันว่าปฏิเสธไม่ปฏิเสธโอ้สีทอง ฉันจะเหลือเพชร 1,700 ใช่หรือเปล่านะ ลุงสีลุงให้ฉันปฏิเสธ โอ้
俺は隊長である限り君たちを必ず守る。
สัตว์ ใจเย็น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  ใจเย็น มันตะกี้โอริฮิเมะใช่ไหม มานะครับ ครั้งสุดท้าย จริงๆ ต้องไปฟาร์มเพชรแบบยาวๆเลยนะเนี่ย
死にたいと言っても。
หลุดเลทมา3แล้วก็มีตัวในตู้ออกมา1อาโรเนโล4ตัวเลยเหรอ เคมปาจิ ตายโอเซโนสุเกะเซโนสุเกะก็เต็มแล้วโอ้ย ตาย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  มีตัวไหนหาเพชรได้บ้างเนี่ยมีอุราฮาระแล้วก็มีเคมปาจิแล้วก็มี ฮาริเบล ตาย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  โอเคนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้ากลางเดือนเป็นนิยายหรือเป็นอะไรที่มันน่าสนใจนะผมก็จะมาเปิดแต่ถ้าเป็นพวกเทศกาลพวกแบบตัวละครที่แบบเป็น เรียกว่าไงดีเป็นเทศกาลหรือเป็นฮาโลวีนอะไรพวกนี้ผมอาจจะไม่ได้มาเปิดนะเพราะว่ามันไม่ต้องเพราะคือมันไม่ต้องการอะไรประมาณนี้แล้วกัน คือมันไม่ต้องการนะครับแล้วก็ ไว้เจอกันในตู้นิยายหรือตู้ของพันปีนะเพราะ พันปีบางเซตอะผมยังไม่มีนะครับ ไว้เจอกันในตู้นั้นแล้วกันนะผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงก็ต้องได้อะเหมือนชินจินิยาย แคนเฟียนะครับเหมือนชินจินิยายแคนเฟียนะครับ สักวันก็ต้องได้นะครับเชื่อผมดิ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ผมไม่รู้ว่ายาวไปหรือเปล่านะถ้ามีเสียงรบกวนอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในตู้กาชาบีดในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบายครับผม ฮู้ เศร้า
春煙とせんすべよ。
期待の先。魂はさらなる高みへ。